สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะครับ ก็มาติดระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับ เป็น บ้านพักอาศัยที่มีสนามหญ้าแล้วก็ด้านหลังเป็นสวนลำไยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้อื่นๆอีกหลายชนิดเลยต้นกล้วยก็มีนะครับ พื้นที่นี้นะครับแบ่งเป็น 2 โซนนะครับ ก็จะใช้ solenoid valve 2ตัวนะครับ แล้วก็มี วาล์ว2นิ้วอีก 1 ตัวเพื่อ เปิดน้ำแบบใช้เองนะครับ ก็มี check valve 1ตัวนะครับ ป้องกันน้ำ ย้อนไหลกลับนะครับ จะทำให้เกิด สูญญากาศดูด ไดอะแฟรมของ solenoid valve เสียได้นะครับ แล้วก็ต้องมี check valve ไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตู้ control ครับนี่ ด้านหน้าตู้ก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ run แล้วก็ overload นะครับ แล้วก็มี selection switch นะครับ เป็นสวิตช์เลือก บิดซ้ายเนี่ยเป็น auto นะครับ ก็จะทำงานตามเวลาที่เราตั้งนะครับ บิดตรงกลางก็คือ off ไว้นะครับ ก็คือไม่ทำงานนะครับ แล้วก็บิดขวาก็คือ manual ก็คือทำงานเลยนะครับ แล้วก็มี 2 ตัวนี้คือโซนที่ 1 โซนที่ 2 นะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้น้ำโดยตรง โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับ ระบบของ solenoid valve เราก็อย่าเปิดตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราติดตั้ง ระบบรดน้ำของโซน ด้านหลังนะครับ เป็นสวนลำไย เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั่วพื้นที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test ระบบกันดูนะครับ เพราะว่า พื้นที่ด้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าด้านหน้ากำลังเร่งมือทำกันอยู่นะครับ คาดว่าวันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อย ก็หัวจ่ายน้ำที่ใช้นะครับ ก็นี่ เลย เป็นหัวสเปรย์นะครับนี่ นะครับซูมให้ดูหัวสเปรย์และแต่ต้นนะครับ บางต้นก็จะเป็นหัวสเปรย์180 องศา แล้วก็บางต้นก็จะเป็นหัวสเปรย์360 องศานะครับ ขึ้นอยู่กับท่อที่พาดผ่านนะครับ แล้วก็มี ต้นใหญ่ต้นเล็กด้วยนะครับ ถ้าต้นเล็กเราก็จะใช้หัวแค่ 50 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าต้นใหญ่ก็จะเป็นหัว 100 ลิตรนะครับ ถ้าเกิดต้นใหญ่ๆก็อาจจะติด 2 หัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา test กันเลยนะครับ โซนที่ 2 มาเลยนะครับ บิดขวานะครับ เปิด manual โอเค ตอนนี้ทำงานแล้วครับ นี่นะครับ solenoid valve ตัวที่ 2 นะครับทำงาน ก็ยังมีไฟแสดงสถานะขึ้นนะครับ สีแดงนะครับ นี่ทำงานเรียบร้อย มาแล้วครับ รวดเร็วทันใจ นี่นะครับ นะครับ นี่เทสระบบครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดขัดอะไร เดี๋ยวเราคงต้องแก้ไขอีกนิดหน่อยนะครับ น่าจะเสร็จสมบูรณ์ 100% โอ้โห น้ำแรงดีเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำแรงมากนะครับ มาดูหัว 50 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวเล็กๆเลย นี่แค่นี้เองนะครับ เป็นปีกผีเสื้อ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ รัศมี 1 เมตร ได้สบายเลย ตัวนี้ โอ้แรงดีนะครับ พุ่งออกไปข้างนอกนะครับ นี่ เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนเป็นหัวแบบ 360 องศานะครับ เพราะว่า อยู่ใกล้โคนต้น อันนี้เป็นหัว 180 นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน นี่นะครับ นี่หัว 50 ลิตรนะครับ ตัวนี้มีปัญหานะครับ อันนี้ไม่ออก ออกนิดเดียว เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาแก้ไข ซึ่งหัว 50 ลิตรเนี่ย ข้อดีก็คือเวลาเราติด ระบบน้ำเนี่ยต่อโซนก็จะได้ปริมาณจำนวนต้นที่เยอะนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือรูออกเนี่ยจะเล็กนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องอุดตันได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าน้ำเราสะอาด เราเดินท่อ PE 25 มิลนะครับ เป็นท่อย่อยนะครับ แยกเป็นก้างปลานะครับ แล้วก็มีท่อเมนอยู่ใต้ดินเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงกลางนี่นะครับ ยาวไปด้านหลังนู้นเลยครับ จนถึงต้นหญ้าตรงนู้นนะครับต้นหญ้า ลองมาดูต้นนี้นะครับ ครับลอง มา เปียกก็รอกำเดียวครับ <laughs> เย็นดีกะ <laughs> ครับ ทั่วเลย นี่นะครับ นี่ แรงดีนี่ต้นใหญ่นะครับ เป็นหัว100 ลิตร นะครับ รัศมีประมาณ2 เมตรนะครับ มีต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยก็มี ต้นกล้วยเราก็ติดให้ครับ ครับ นี่ต้นชะอม ต้นชะอม นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าโซนด้านหน้านะครับ ซึ่งเป็นสนามหญ้านะครับ เราใช้ Pop Up Sprinkler ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้นะครับโซนที่1นะครับ คือโซน บริเวณรอบๆบ้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเปิดโซนที่2ค้างไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดก่อน ปิด โซนที่2นี่ 100% แล้วนะครับ หัวเล็กๆที่มีปัญหาเราได้ซ่อมแซม ทำการล้างท่อใหม่ แล้วก็บางหัวที่มีปัญหาเราก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะทดสอบโซนที่1นะครับ จะเป็น Pop Up Sprinkler พร้อมไปเลยนะครับ บิดไปทางขวา เห็นนวลนะครับ ตอนนี้ solenoid valve ทำงานนะครับ submerse ทำงานน้ำไปแล้วนะครับ อาจจะไปดูกัน นี่นะครับ อันนี้โซนที่2นะครับ ทดลองน้ำเมื่อกี้ เปียกทั่วโคนต้นนะครับ เห็นวงน้ำไหมครับ ทั่วถึงดีนะครับ นี่ใช้หัวสเปรย์ ครับ นี่นะครับ มาแล้ว pop up แล้วนะครับ เดี๋ยว ปรับ บิด ข้อมูลนี่นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังมานะครับสปริงเกอร์กำลังจะเริ่มหมุน เอาแล้ว โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราต้องการเป็น180องศา ตัวนี้แค่ประมาณ30องศานะครับ เดี๋ยวเรา ปิดไปก่อน นี่นะครับ โอเค180แล้วครับ เดี๋ยวเราบิด180แล้วครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะบิดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดู PGP อันนี้นะครับ นี่ ฉีดรัศมีประมาณ10เมตรนะครับ 10-12 เมตร เสียงเงียบนะครับ